สวัสดีครับทุกคนวันนี้ช่อง MA Auto Review จะพาทุกคนมาพบกับรถอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Land Cruiser FJ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นการกลับมาของตำนานที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งความดุดันในการขับขี่แบบออฟโรด และความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันโตโยต้ายังคงรักษาความแข็งแกร่งของ Land Cruiser เอาไว้แต่เพิ่มเติมความทันสมัยที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้มากขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมโครงสร้างที่มีความแข็งแรงและสมบุกสมบันมากขึ้น ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่ชัดเจน บ่งบอกถึงความแข็งแรงในทุกมุมมอง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายตะแกรงสีดำที่โดดเด่น ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ดีไซน์ทรงกลมที่ยังคงกลิ่นอายความคลาสสิกจากรุ่น FJ ในอดีตแต่ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว กันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้รองรับการลุยเส้นทางทุรกันดารได้จริง พร้อมกับการเสริมแผ่นกันกระแทกที่ใต้ท้องรถ เพิ่มความมั่นใจในการลุยทางออฟโรด นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้วให้เลือกพร้อมยางที่เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดราว สี่ร้อยสิบห้า แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มหาศาลทำงานร่วมกับระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและตอบสนองได้ดี ไม่ว่าจะขับบนถนนเรียบหรือเส้นทางขรุขระ รถคันนี้มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ Full Time สี่ ดับเบิลยู ดี ที่มีโหมดการขับขี่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโหมด Normal Sport Eco และโหมด Off-Road อย่าง Mud Sand หรือ Rock ที่ออกแบบมาให้เลือกใช้งานตามสภาพถนนจริง ระบบกันสะเทือนใหม่ที่ถูกปรับจูนให้รับแรงสั่นสะเทือนดีขึ้น ทำให้การขับขี่มั่นคงและนุ่มนวลมากกว่าเดิม สำหรับการใช้งานจริง Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับสามารถพารถไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง การขับออกต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งการลุยเส้นทางภูเขาและทะเลทราย รถคันนี้ยังมาพร้อมระบบ Cruise Control และระบบ Multi Terrain Monitor ที่ช่วยให้ผู้ขับสามารถเห็นสภาพเส้นทางรอบๆผ่านหน้าจอได้อย่างชัดเจน เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง ภายในห้องโดยสาร Toyota Land Cruiser FJ สอง สองพันยี่สิบหก ยังคงความแข็งแรงทนทานแต่ก็เพิ่มความหรูหราและความสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูง ทนทานต่อการใช้งานและให้ความรู้สึกพรีเมียม แผงคอนโซลกลางออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่มีสไตล์ ติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางในตัวและชุดเครื่องเสียงพรีเมียมจาก เจ บี แอล ที่ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา ช่วยให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่งรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง พื้นที่ภายในกว้างขวางมีให้เลือกทั้งแบบ ห้า ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่งเหมาะสำหรับทั้งการเดินทางแบบครอบครัวและการใช้งานทั่วไป ด้านความปลอดภัย Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense Generation ใหม่ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดแปด ล้านบาทไปจนถึงราวๆ สามจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะความอึดถึกความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ครบครันถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับสายออฟโรดหรือคนที่ชื่นชอบรถ SUV ที่ไม่เหมือนใคร สรุปแล้ว Toyota Land Cruiser FJ สองพันยี่สิบหก เป็นการกลับมาของตำนานที่ถูกยกระดับให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น มันยังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมที่แฟนๆชื่นชอบไว้ได้แต่เพิ่มความทันสมัยความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ยุคใหม่ ใครที่มองหารถออฟโรดที่ใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ และยังคงความโดดเด่นไม่เหมือนใคร รุ่นนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุด